หมดแล้ว
ยังหมดในถังนะแต่ยังไม่หมดในนี้
เต็มยังครับ
ยังเลย จะจะได้พี่ที่ให้ผม ยอมเลย ทรมาน
เติมแล้วครับ น้ำมันเกียร์ น้ำมันห้องตัวเดินครับมารอลุ้นว่า เอลสวิงเนี่ยตัวเดินเอลสวิงเนี่ย จะใส่ได้ไปกี่ลิตร
มีมีมีเชือกไหม เชือกฟางอะไร
เชือก
ใช้ไม่รอด
มันในนี่นะมัน
เชือกวัวไม่ได้ป่ะ
อันนี้มันไหลไปดูที่นั่นแล้วมันหมดยังเดินในนี่มันหมดแล้วในกระเป๋า
ไม่ได้ เก็บไปหาเชือกฟางกันนะ
เชือกวัวไม่ได้ป่ะ
ไม่ได้พี่มัน
นู่นนู่น
เชือกเล็ก
ถึงขาละ
เอามามัดสายจะได้ออกไปเติมได้ เดินระวัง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  ไม่เป่าเอ้ยเป่า
หาก่อน
ดูโลกก่อน
คิดถึงแล้วร้องอย่างหนักแล้ว <laughs> มันไม่สบายอ่ะ มามามา มามามา
ลำบากเหลือเกิน
จอย เศษอะไรเนี่ย
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
ต้องต้องไปเติมนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
ต้องไปเติมมาก็ต้องตัดขวดอีกด้วยครับเนี่ย
อีกไม่นานก็จะได้ ฟังเครื่องครับ
ถ้า ถ้าเดินสายน้ำมันไฮดรอลิกเสร็จแล้วก็สายหม้อน้ำก็ติดเครื่อง
นะ ฝั่งฝั่งนี้ใส่ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
สายเมื่อกี้อะไร
ใส่เมื่อกี้นะ
ครับ
เติมได้เต็มไหม
ยังไม่เติมดิ
อ๋อเติมหลังบ่
เพิ่งแต่ประกอบไปแยกพิธีมาก็ประกอบที่กัน
อ๋อ อ๋อไอตัวนี้เติมหลังได้เนาะ ฝั่งนี้เติมเติมทีหลังได้ครับเนี่ย เพราะว่ามันมีมันมีเอ่อน็อตอยู่ครับ เห็นไหม เนี่ยน็อตตัวนั้น นี่ครับที่เติมเติมได้อยู่ แต่ฝั่งนี้แหละครับ เติมไม่ได้ครับ เพราะว่าน็อตมันอยู่ข้างล่าง ฝั่งนี้ตอนถ่ายถ่ายถ่ายได้ครับ ตอนถ่ายน้ำมันออกถ่ายได้
เติมเติมไม่ได้
แต่ตอนเติมอ่ะ ต้องถอดมอเตอร์ออกก่อนเติมนะ แต่ฝั่งนี้ ตอนเติมเติมได้ครับ แต่ตอนถอด ตอน อ่าถ่ายน้ำมันถ่ายไม่ได้นะ
ดีไหม
ดีหรือเปล่า ไม่รู้ครับ
สลับกันคนละข้าง
สลับกัน
แบ่งก่อนไอ้นี่ชอบบาดมือนะ
นี่ก็
คมด้วยนะ
เดี๋ยวต้องแบ่งใส่กันลอนเล็กก่อนครับ หนูอะไร
นู
เอ้า
อืมเนาะ
หยับจะน้ำ
ทำไงดี
สีดครับ โอ้ ถ้าเข้าไปในห้องได้นี่ก็
อร่อย
เอาเรื่องนะ
เป็นเศษกระดาษ
เอาไม่ใช่สีดเหล็กวะ
อืม อ้าวไปอยู่ไหนแล้ว
ติด
โอ้นี่นี่นี่ออกมาแล้ว
โน่ออกแล้ว
นั่นน่ะ
คิดว่าเศษเหล็ก
กระดาษ
ถ้าเศษเหล็กนี่เอาเรื่องเลยแหละ
นี่กำลังจะเทไม่หกแล้วนะ
<laughs>
แพงอยู่นะนี่สองพันเลยนี่
นี่นะ
ครับ
ของอะไรเนี่ย ยี่ห้ออะไร
ไม่รู้ของอะไรสิ
เจ วัน เจ วัน เบอร์เก้าสิบ ใช่ไหม
ครับไม่ใช่อย่างนั้นนะวะ
ไหนดูด้วยเด้อล้นยัง มีที่ให้ดูไหมนี่
พอดี <laughs>
ว้า
หยุดพอดีเลย
ที่ได้พอดีแหละ เต็มเอี้ยเลย
เกือบล้นนะ
อยู่ไหมนั่นกระป๋องอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ใช่มันจะตกบ่ ถ้าตกก็หมดหลายตังค์เลยดิ
<laughs>
<laughs>
อ้าวไม่ลงช้าด้วย
ใจเย็นๆครับ
พี่ดูที่นู้นให้หน่อย <laughs> จะให้หกหมดนะ
<laughs> เดี๋ยว นี่ จับตุกติดเย้ มาเลยครับ
มันเหนียวเนาะ
อืม มาเดี๋ยวนั่งดูตรงนี้แหละ เผื่อมันล้น กระป๋องนั้นกี่ลิตรนะเมื่อกี้ หกลิตรบ่
ห้าลิตรพี่
ห้าลิตร
ครับ
ถ้าหมดอีกกระป๋องนี้เป็นสิบลิตรครับ
ครับ
เดี๋ยวมารอลุ้นว่า ห้องตัวเดินเนี่ยของเอลสวิง ใช้จะใช้กี่ลิตร ตอนนี้ไปแล้วห้าลิตร นะครับฝั่งนี้ก็ ใส่มอเตอร์แล้วประกอบมอเตอร์แล้วครับ ประกอบมอเตอร์เรียบร้อย นี่แหละที่ผมบอกครับว่า ฝั่งเนี้ยเนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยมันเป็นตัวถ่ายนะนี่ ใช่ไหม เนี่ยฝาเนี่ย เวลาถ้าฝั่งเนี้ยถ้าถ้าอยู่ในรถเกี่ยวเนี่ยฝั่งเนี้ยตอนเติมเติมได้ครับเนี่ยตอนเติมเติมได้นะ แต่ตอนถ่ายครับไม่รู้จะถ่ายตรงไหนนี่ ตอนถ่ายนี่แหละลำบาก สลับมาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ พออีกฝั่งหนึ่งนี่มาอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างตอนถ่ายถ่ายได้ครับแต่ตอนเติมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสายันพอพอพอ
ล้นอ่ะ
ลดแล้ว
ล้นแล้วผมก็หยุดตั้งนานแล้ว
บอก โอ้หมดแต่ความ
ล้นแล้วนะพี่
อืม เอาอะไรมาตรางไหม
ไม่มีอะไร
กระป๋องเมื่อกี้ มีฝาไหม
สูงไปไหม
โอ้สูงแท้ มับ นี่ หมดแต่ความครับ ล้นเลย โอ้หันแป๊บเดียวเอง
หมดพอดีแล้วพี่
ว้า
ครับผม
เอาแปลว่าไม่กี่ลิตรเองนี่
ครับ
เมื่อกี้ห้าลิตรตัวนี้ก็เหลือจนนี่ ประมาณหกลิตรเจ็ดลิตรแค่นั้นแหละ ถึงบอเจ็ดลิตร ไม่น่าถึงนะ
ใจจริงผมอยากจะใส่ให้มันแบบเยอะๆเลย
แต่มันใส่ไม่ได้ดิ ทำไงอะ พี่ว่าลูกปืนข้างบนนี่ไม่โดนเลยนะ เนาะ
ถ้าเกิดเอาลงก็โดนอยู่พี่
หืม
ถ้าเกิดเอานั่นลงก็โดนอยู่
อ๋อนี่เราเอียงข้างหนึ่งใช่ไหม
ครับ หรือจะไปยกขึ้นอีกยกขึ้นอีกไหมล่ะ
ยกคือเอียงได้ก็ดีนะ
ได้เนาะยกขึ้นอีกก็ได้เนาะให้มันเยอะเลยเนาะ
ฮิ ใช่บ่ มันก็เอียงออกเหมือนเดิมเลย
ไม่เอียงนะพี่มันจะยกมันก็ยกก็เทไปหลังหน่อยอย่างนี้นะ
อ๋อ
ก็จะได้เยอะอยู่
จัดไป เดี๋ยวเอายกมาแรงช่วยครับให้มันยกล้อ เดี๋ยวให้น้ำมันมันยังมาข้างหลังข้างหลังหน่อย
จริงถ้ามีฝาเติมนี่ขึ้นเทรลเลอร์เติมก็ได้ขึ้นขอนไม้เติมก็ได้
หืม
นั่นแหละ เย่ โอ้ยโอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวให้สายันเข้าไปดูครับว่าพอไหม
โอ้
จังไหนครับ
ได้ซ้ำนี่แหละพี่
เนาะ
ครับ no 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 no
เอ้า ก็แปลแปลว่าน้ำมันแค่ไม่กี่ลิตรเองนะ ปกติ เหมือนสองร้อยสายันนี่เท่าไหร่กี่ลิตรข้างหนึ่ง
ข้างละเป็นถังยังไม่เต็มนะพี่
ข้างหนึ่งหนึ่งถังนี้ไม่เต็มใช่ไหม
ครับ
แต่ตัวนี้
ถ้าหนึ่งถังก็จะได้ประมาณครึ่งหนึ่งพอดีเลย
โอ้โห หมดสามถังพอดีใช่ไหมสองข้างเนี่ย ถึงไหม
ถึงแล้วพี่
แต่ตัวนี้หมดไปแค่ ตอนแรกห้าลิตรเนาะ เมื่อกี้ประมาณสองลิตรถึงไหมสองลิตรเนี่ย หมดเมื่อกี้
ประมาณสามพี่
สามลิตร ห้าหกเจ็ดแปดอ่ะเจ็ดลิตรแปดลิตรแค่นั้นแหละ
เพราะว่าอันนี้มันเติมมันเต็มเลยเนาะตามจริงตอนนั้นมันไม่เต็มเนาะ
ครับ เออใช่ใช่ แล้วใส่น้ำมันแล้วทำไงประกอบมอเตอร์เลย
ครับประกอบเลย พี่พี่ดึงสายเอาไว้ผมหน่อยนี่
สายไหน
นี่สายนี่แหละพี่
เดี๋ยวสักครู่ครับ
แตกอีก
เตรียมยกประกอบนะครับ
ถ้าจะระบีกัน
อืม ต้องทาจารวีหน่อยด้วย
ครับ
แจ๋วเลย
มันจะได้ ไม่รูด
จริงนะ
ครับเวลาเราใช้ไปเป็นปีนี้เรามาถอดดูปีหนึ่งที่เราถอดดูนี้จาระบีก็ยังอยู่นะพี่
นะ
ครับ
มันก็ช่วยหล่อลื่นได้เนาะ
ครับ ดีเลยแหละพี่ถ้าไม่ใส่นี่ไม่ได้แล้ว
แบบนี้ก็ สนิมไม่จับด้วย
ครับ
กรึบ
ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้แล้ว มันไม่ทน อย่างน้อยถ้าน้ำมันรั่วหมดก็ จาระบียังช่วยได้นะพี่นะ
นะ
น็อตก่อน ไล่น็อตดูก่อนเห็นเบอร์สิบเก้าไหมพี่
คืออะไรกุญแจใช่ไหม
ครับคุณเจเบอร์สิบเก้าเขียวเอาไปไหนเมื่อกี้ มันอยู่แถวนี้แหละพี่ตอนเกียร์ไปเคาะนะ
หืม
ตอนเกียร์เขียวไปเคาะนะ ที่เขียวแกเอาไปเคาะนะเมื่อกี้นะ
อ๋อที่เจ๊เขียวเอาไป แงะเมื่อกี้บอก
ครับ
เจ๊เขียวไว้ไหนเมื่อกี้ เขียวเอ้ยเอากุญแจไว้ไหนเจ๊เขียว อ๋อแกะตรงนี้เองเมื่อกี้
เราใส่กระเป๋าไปด้วยหรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ดูนะตอนเจ๊เขียวเก็บไว้เนี่ย โอ้นู่นนู่นข้างหลัง
อืมอืม นี่หนู จะได้ใส่ง่ายๆ
หืม
ต้องไล่น็อตก่อน
อ๋อ
ใส่ถูกข้างไหมเนี่ยมอเตอร์ใส่ผิดข้างนี่สวยเลย
ทำไม
<laughs> ใส่สายไม่ได้
อ๋อ
ถูกข้างแล้วเนี่ย ไปกลับไปกลับ
อีตันอีตัน แต่มันใหญ่ดีเนาะ
ครับมันอ้วนดี
อ้วนดี อ้วนเหมือนสายันเลยครับเต็มจอแล้วเนี่ย
เป็นโจ
<laughs> เดี๋ยวมาดูน้อง ใส่มอเตอร์คลิปหน้าครับพี่น้อง ให้น้องไล่รูก่อนไล่น็อตก่อน
อะไรนะ
สวัสดีครับ